เยอะครับ
อืม
ก็เวลาคนเอาพระมาขายผมอะก็ถือมาพร้อมบัตร
อืม
ผมก็บอกว่ามันไม่แท้
ใช่ครับไม่แน่
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดูเหรียญ
นั่นแหละ
ออกบัตรใครดูเหรียญผมไม่รู้
อืม
แต่เหรียญเหรียญเหรียญงานอะเหรียญทอดดีๆโดนหมดอะ ไอ้มันหยิบนี่ดิมีเหรียญเงินอยู่ตรงนั้นไหม นี่เหรียญ หลายหลายแสนนะ
เนี่ยนะพี่ โอ้โห
มีอีกไหมเนื้อเงิน อันนี้เหรียญหลายหลายแสน นะครับ แล้วเหรียญเนี้ย หลวงพ่อแก้วท่าแท้ถือว่าราคาแม่งโถพี่ใช้คำว่าท่าแท้ผมอยากจะเอาหัวเดินโขกข้างฝาเลยครับ นะพระเครื่องเนี่ยผมแบ่งปันผ่านหน้าไลน์นะ
ใช่
นะคนเห็นทั้งโลกครับ
เหรียญเหมือน
ถ้าผมจะขายเก๊ต้องลักลอบขายกันตัวต่อตัวตรงมุมตึกอะครับ
พี่ถูกก่อนหมดแล้ว เหรียญเหมือนมีชีวิตเลย เห็นแบบมีลงยาด้วย
อ่ะอันนี้เหรียญหลายหลายแสน แต่เหรียญนี้เก๊นะครับ
เนี่ยนะพี่
เก๊ เหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊ ล่าสุดที่โดนกันอยู่
อืม เก๊พี่อุ่นบอก
เหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊ล่าสุดที่โดนกันอยู่ ถ้าคุณดูตำหนิ เห็นไหมครับตัวหนังสือขยื่น มีเส้นขนแมวจากตอเต่ามาถึงสอเสือ อันนี้แท้ เห็นแท้ไหมครับ แกะบล็อกสดดูฮะ เส้นของรอยแกะพาดแกะนอหนูพาดแกะอะไรพาดมันจะคมมันเหมือนมันซ้อนทับกันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยแต่อย่างเงี้ย มันตื้นไปมิติหนึ่ง เห็นไหมตัวสอเสือนอหนูมันตื้นมันเป็นก้อนๆแต่ถ้าของแท้
ทองแดงคุ้มกว่าเยอะ
มันเป็นตัวตัวจริงๆเงินต้องคงกว่าทองแดง
ใช่
เพราะเงินนิ่มกว่า เห็นไหมครับแกะบล็อกสดอักขระมันเป็นตัวตัว
พระพ่อตัวเก๊จะตัดหูครับ ถอดครับ อาจารย์โอ๊ตถูกแล้วครับ
นี่ตัวถอดเห็นไหม ถ้าคุณดูงานถอดเป็น ถ้าคุณจำตำหนิคุณโดนอยู่แล้วครับทำไมคุณจะไม่โดนนะ นะขีดนอหนูขีดสอเสือไหม
อืม
มีหมดแต่ตัวหนังสือเป็นตัวถอดเห็นไหมมันยึกยึกยื้อยื้อ
อืม
ดูเม็ดตาคุณก็ว่าคม ถ้าดูเม็ดตาของแท้ คมกว่ามิติหนึ่ง
ผมพลาดและแบบนี้
บอกว่า เอาง่ายๆตัวเนี้ย ที่โดนกันไปนี่ ก็เซียนเหรียญแนวหน้าเมืองไทยมีชื่อเสียงทั้งนั้น
อืม
เวลาผมดูเหรียญผมไม่เคยดูตำหนิเลยผมดูว่าเนี่ยมันเป็นงานถอดหรือมันเป็นงานบล็อกสด
ตัวหนังสือไม่แก่สด
ผมดูแค่นี้เองครับว่าบล็อกถอดหรือบล็อกสด
อืม
ผมไม่เคยจำตำหนิเพราะจำตำหนิคุณต้องโดนอยู่แล้วแล้วเหรียญแบบนี้มีคนมาขายคุณสักหมื่นหนึ่งเนี่ยโหโคตรอยากซื้อเลยอยากกระส่องให้แท้
กระโดด
เพราะเหรียญขายได้สองแสนฟ้า
กระโดดใส่เลย
แต่เพราะผมมีภาพจำการแกะบล็อกสดอยู่ในหัวไงครับ เพราะผมดูตัวหนังสือผมจะบอกว่าเนี่ยมันมันมันตื้นไปมิติหนึ่ง
ใช่ ข้าน้อยนับถือนับถือ อาจจะ
คือต้องบอกงี้ครับว่า ผมอยากวัตถุประสงค์ผมนะทำไลฟ์ให้คนเล่นพระได้
อืม
ให้รู้จักพระเครื่อง ถ้าผมบอกว่าเงินมาก่อนอ่ะผมตัดใจทำบุญทีนึงเป็นล้านไม่ได้หรอกครับแต่ผมอยากให้เราเนี่ย ได้ได้ได้ฝึกเรียนรู้ วิถีของคนวงการพระกันจริงๆผมไม่ได้มองว่าไลฟ์ผมเป็นไลฟ์ขายพระ ผมมองว่าไลฟ์ผมคือสนามพระที่ทุกคนเข้ามาทุกๆวันจะได้เห็น อย่างเงี้ยได้รู้ว่านี่เป็นเก๊ แบบนี้เก๊นะเฮ้ยแบบนี้เก๊เหรอเก๊แท้ดูยังไงเนี่ยมีตัวจริงเปรียบเทียบให้ดูเอาเหรอ ได้เห็นกิจกรรมพระแท้ในทุกวัน อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ถอดได้ดี คนที่ถอดได้ดีอ่ะ มีไม่กี่คนในประเทศครับ นี่ถ้าดูหน้า ก็ถือว่าโอเค แต่พอดูตัวหนังสือ มันตื้น ตัวหนังสืออันนี้คมเห็นไหม แล้วเงินมันนิ่มกว่าทองแดงมันต้องคมกว่าทองแดง
ขอบเหรียญดูไม่ค่อยเสมอ ไอ้พวกเซลแมนไม่เคยมาสอนให้คนอนุรักษ์พระเครื่องได้รู้ถึงเรื่องพวกนี้ครับ ที่สุดของแจ้ครับอาจารย์
นะอ่ะยังมีอีกหลายเหรียญเอามีเจอไหมเหรียญเงิน
ไม่เจอ
ไม่มีเหรออยู่อยู่ในถาดไม่มีเหรียญเงินเชื่อมหูอ่ะ ปู่เผือกว่าทองนพคุณอ่ะ
ทำปลอมเหมือนครับ
คุณอาจจะไปเจอ
ครับ
เฟส เซลแมนในคราบเซียนดังหลายคนที่ ที่เอาเหรียญนี้ไปขายกัน อันนี้เก๊นะครับ มันเป็นเหรียญทอดเห็นไหมครับ
ปู่บุญวิสิทธิโชค
เนี่ยใครเซลมาว่าพระเก๊ออกบัตรได้ตัวนี้ออกบัตรได้หมด
ใช่
นี่เป็นงานถอด พระไม่คมนะตัวหนังสือมันไม่คมมันไม่มีรอยต่อค่ะล่ะ
ปู่เผือกทองนพคุณหกสาม
ใช่ เก๊ตัวนี้ก็โดนกันไป
ใช่
อ่าใช่เหรียญนี้มีโพสต์พร้อมบัตร
อืม ครับ
นะครับก็ ลองไปไล่ลื้อๆเอาครับว่า ใครมีเหรียญนี้ โพสต์พร้อมบัตรกันบ้าง ก็เมื่อก่อนเหรียญพระแท่นก็ออกมาโพสต์กันเต็มเลย
โอ้โห เยอะมาก
เราไม่ได้ว่าเราเก่งนะแต่เราบอกว่าถ้าคุณเข้าใจเรื่องเหรียญถอดกับเหรียญแกะบล็อกจริงอ่ะ
ใช่
พระแบบเนี้ยมองไม่เกินห้าวิก็รู้ว่าเก๊ครับ
เขาออกใบมรณบัตร คือคนซื้อตายยังเขียด สวัสดีครับอาจารย์
อันนี้ยังเบานะแต่บางองค์อ่ะขายกันไปเป็นล้าน
อืม
เหมือนพ่อบายไงเหรียญพระพุทธพ่อบายทองคำอ่ะ
อืม
กดจะไปหกเจ็ดแสน
อืม
ต้นทุนทองคำรู้ว่าเหรียญเท่าไหร่ หมื่นหก
โอ้โห กำไรหกสิบเจ็ดเท่า
ต้นทุนทองคำเหรียญละหมื่นหก ขายไปเหรียญละหกเจ็ดแสน
ใช่ โหดมากเก๊พร้อมบัตรทำลายวงการพระเครื่อง
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพูดเสมอว่า
ใช่
แต่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้หรอกครับผมก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ถ้าเราดูพระเป็นเราจะไม่ตกอยู่ในกลไกเหล่านั้นครับ
เหรียญพ่อบุตรเขาจงใจแกะเลขสองหางกลับตัวที่ ให้เล่นพระเป็นไม่ได้แค่เล่นพระ
แล้วไม่ใช่ผมคนเดียว เพื่อนผมหรือเซียนพระแบบผมเนี่ย
ใช่
เอาง่ายๆนะครับไม่ต้องไปไปตรวจอะไรให้วุ่นวายเลยแค่กล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยแหละ
อืม ทีเดียว
ไม่เกินสิบวิเขาก็รู้ครับว่าเก๊หรือแท้แค่รู้ดูวิดูว่าบล็อกจริงหรือบล็อกถอด แต่คนไม่รู้ว่าไอ้บล็อกถอดอะซิลิโคนอะลักษณะมันเป็นยังไงไปหลงไหลอยู่กับคำว่าตำหนิ แล้วบางทีซื้อพระไปดูที่พระดูที่ชื่อคนขาย
ใช่ครับเก๊พร้อมบัตรเยอะครับต้องเชื่อสายตาเราเหมือนที่อาจารย์
ใช่อันไหนไม่เป็นอย่าไปซื้อวิธีเดียวที่จะช่วยได้คือผมต้องช่วยให้ทุกคนดูพระแยกแท้เก๊ได้ จริงๆผมต้องทำให้คนที่รักพระเครื่องดูพระเป็นแล้วต้องทำให้พี่เนี่ยสามารถ รู้ว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊แล้วเอาออกไปเวลามีใครสนใจสามารถรู้ค่านิยมเรียกราคาเขาได้ด้วย เนี่ยอ่ะอันนี้ก็เก๊เนี่ยให้ดูไว้ว่าเก๊ ผมก็คือง่ายๆนะครับ เวลาผมเจอพระเก๊ไม่ใช่ผมไม่ซื้อนะ ผมบอกเลยเนี่ยเก๊ คนเอามาขายผมก็จะยิ้มเจือนๆหน่อย เออบอกเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเราก็ซื้อ เพราะผมคิดว่าการซื้อแล้วเอามาให้แฟนเพจดูเนี่ยมันมีประโยชน์ แต่เพจผมอะคนดูไม่เยอะหรอกครับไม่ต้องกลัวครับคนที่เขาเกลียดผมเหม็นหมั่นไส้ผมเขาก็ไม่มาดูผมหรอกนะ ก็ เขาโดนเรื่องของเขาแต่แฟนเพจผมต้องไม่โดน นะครับแต่แฟนเพจผมต้องไม่โดนพระเก๊เหล่านี้ นะครับ ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกพี่นะเราห่วงตัวพวกเราเองเนี่ยแหละว่าอย่าหลงไปโดนพอ อ่ะอันนี้ใส่อัลบั้มมันจะมีอัลบั้มสีน้ำตาลนะลูกเอาพระเนี่ยใส่ใส่อัลบั้มสีน้ำตาลไว้ให้พี่หน้าหนึ่ง อ่ะเอาเหรียญเก๊ดีๆเสียบใส่อัลบั้มสีน้ำตาลไว้
อัลบั้มสี
นะครับ เหมือนที่ผมบอกอ่ะผมทำเพื่อแฟนเพจผม พอ
ผมชอบสันขวานมีความรู้สาระจริงๆ ผมชอบนะครับอาจารย์ไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเล่นพระเหมือนนายพรานเจอสมบัติ
เนี่ยถ้าเหรียญเงินแท้จะเป็นแบบเนี้ย
อืมปิวอะไร
คุณเห็นไหมว่าเหรียญแท้ธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้
อืม
ใครสั่งผมไว้ไม่รู้เพราะปิวไหวเหนียวเนี่ย
เออ
ได้ยินไหมจำไหมจำได้ไหม
จำได้พี่
ว่า ว่าบอกเฮ้ยมีมีนายกหรือใครสักคนอะ ที่สั่งให้หาพ่อปิ๋วอยากได้แต่แต่แต่คือเขาไม่ได้สั่งผมนะเขาสั่งผ่านคนที่มันคุยกับผมอะ
ใช่ใช่เขาฟิลไวเหนียว
นี่พอเปลี่ยนว่าใต้เสกครับเหรียญนี้
โอ้โห
นะอย่างเนี้ยหยิบมาเนี่ยถามแท้ไหม ไม่ต้องดูตำหนิเลยดูดูเนื้อเหรียญเรื่องเงี้ยแท้ไหม คำตอบคือแท้ตาเปล่าห้าวิแรกก็รู้แล้วว่าแท้ เพราะอายุเหรียญเก่า
เขาปิวไหวเหนียว